นะนะ
อืม
สมัยนั้นน้าไปแบบยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดได้ยังไงอ่ะ
อย่างแรกเลยด้วยความคึกคะนอง
อ่ะฮะ
ขอบคุณครับ เอาช้อน อย่างแรกเลยด้วยความคึกคะนอง ด้วยความที่เรายังเป็นวัยรุ่นหุ่นดีเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความรู้คือความอยากรู้ความอยากเห็น และ เรื่องของคำว่าเซ็กส์มันมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง เออ พอเราลองครั้งแรกมันก็สนุกดีมันก็ตื่นเต้นดีนั่นนู่นดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
แล้วยานี่ ห้ามห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างจะดีกว่าเข้าวัดเข้าวาใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่หนูเพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่ของหนูก็ ยุ่งเกี่ยวกับพวกบุหรี่ยุ่งเกี่ยวกับน้ำพวกเอ่อไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเป็นน้ำสมุนไพรแล้วกัน พวกพวกเนี้ยเออ
อืม
หนู
นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ดีเข้าใจไหม อย่างคนคนคนเข้าวัดคนเข้าวา ยังดีกว่าคนที่เขาไปติดยาเสพติดเข้าใจไหม
ถ้าติดเกมอะ
ถ้าติดเกม มันมีสองแบบเล่นเกมแล้วมันได้เงิน นั่นโอเค นั่นไม่ว่าแต่ถ้าถ้าถ้าติดเกมแล้วเสียเงินอันเนี้ยไม่โอเค เข้าใจไหมอย่างน้องโอเนี้ย ฮะขายมีคนมาติดต่อขอซื้ออะไรไม่รู้ใช่ไหม
มี
อ่านั่นขายเป็นเงินได้อันเนี้ยนั่นโอเค
มี
แต่ถ้าน้องโอเล่นเกมแล้วต้องขอเงินแม่ขอเงินป๊าขอเงินม้าไปซื้อ ไอเทม อีกระรอกอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเอามาเติมเกมอันนั้นคือการเสียเงินอันนั้นไม่โอเคแต่อันเนี้ยเล่นแล้วได้เงินนะอันโอเคเข้าใจไหม
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ คาใจมาหลายวันละเออก็คือ แป๊บนึงนะ คือถ้าเป็นแบบ เหมือนคนรวยกับคนที่ฐานะไม่ค่อยมีมามาอยู่ด้วยกันนะนะคิดว่าคนหาคนฐานะดีเขาจะทำยังไง
ถ้าคนที่ฐานะดีจิตใจเขาดีเขาก็จะ ปฏิบัติกับเราดี และถ้าคนที่ฐานะดีและจิตใจเลวทรามต่ำช้า สามานโสมมโสโครก ไม่เหมาะกับฐานะที่เขาเป็นอยู่
อืม
เขาก็จะปฏิบัติกับเราไม่ดี หรือต่อหน้าอาจจะปฏิบัติกับเราดีแต่ลับหลังอาจจะปฏิบัติกับเราได้ เร็วมาก หรือบางทีอาจจะปฏิบัติต่อหน้าเราได้อย่าง เลวทรามต่ำช้าเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลายประเภท อืม
เค
โอเคไหมถามอะไรอีกไหม